คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามานะครับว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีมหาดไทยรักษาการนายกสั่งเด้งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ปรากฏหลักฐานนะครับว่าเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตัวเลขที่มีการเบิกจ่ายกันไปเนี่ยนะครับต่ำแค่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับว่าประสิทธิภาพการทำงานนี่หย่อนยานมันเกิดปัญหาติดอุปสรรคตรงไหนอย่างไรนะครับทำไมเบิกงบเท่านี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมติอนุมัติงบสำรองจ่ายนะไปยังจังหวัดในแนวชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดละร้อยล้านได้ไปร้อยล้านเบิกเอาไปใช้แค่ห้าหมื่นหกหมื่นบาทเนี่ยนะครับมันดูผิดปกติอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวคงต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าทำแบบนี้ไปด้วยเหตุผลอะไรช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าประชาชนกำลังเดือดร้อนกำลังรอคอยงบประมาณที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ